ถูกดีและถูกดีกับเครื่องเลื่อย 5,200 ตัวแรงจากทาง Dragonfly ครับผมตัวนี้เลยครับนี่สเปคจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปชมกันครับตัวนี้เนี่ยผมต้องบอกว่าเป็นเครื่องยนต์ 5,200 นะครับให้มาถึง 5 แรงกันเลยทีเดียวนะครับผมนี่จัดเต็มแน่นอนนะผมและตัวนี้นะผมลูกสูบนะผมเราเคลือบสารเซรามิกไปให้ด้วยนะผมและสารกันความร้อนนะผมไม่ว่าเจอที่ชื้นที่แดดจัดๆนะผมเครื่องไม่หยุดง่ายแน่นอนนะผมและให้เสื้อสูบไปถึง2 pot ครับ และตรงข้างหน้าแบบนี้เนี่ยผมนี่ท่อไอเสียให้ถึง2รูถ้าไม่แรงเนี่ยผมไม่รู้จะพูดยังไงนะผมนะตัวนี้แรงจัดครับ และบาร์นะผมอยู่ที่ 11.5 นิ้วครับแบบนี้เลยเป็นลูกปืนเกรดญี่ปุ่นแท้ 100% นะครับโซ่นะผมเป็นโซ่ Dragonfly ด้วยแถมให้อีก1เส้นนะผมโซ่ตัวนี้ดียังไงผมโซ่ตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าดีมากเพราะว่าเป็นเกรดเยอรมันครับ 21.5 ฟันเลยครับผมคมๆเลยนะครับบอกเลยเอาอยู่แน่นอนครับและตรงนี้ผมจะเป็นเบรกฉุกเฉินนะครับผมเวลาใช้งานเนี่ยเราดันไปข้างหน้า นี่แบบนี้นะผมโซ่ก็จะทำการหยุดหมุนนั่นเองครับนี่ใช้งานง่ายครับ แบบนี้เลย และมี Easy Start ลานดึงเบาให้ด้วยนะผมเวลา Start เนี่ยบอกเลยว่าไม่เมื่อยแรง Start ง่ายนี่ นะครับไม่ว่าจะเติมน้ำมัน 9195 ตรงนี้เลยครับเติมได้หมดเลยแบบนี้เลยครับนี่ และอย่าลืมครับผมตรงนี้นะครับด้านหน้าจะเป็นช่องเอาไว้ใส่น้ำมันเครื่องครับผมไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องเก่าเครื่องใหม่ใช้งานได้หมดเพราะว่าเอาไว้หล่อเลี้ยงโซ่นะครับผมเวลาใช้งานนะและทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งสุดท้ายนะผมตรงนี้ จะเป็นโช้คนะผมแบบออโต้ครับนี่เวลาเราดึงโช้คปุ๊บสตาร์ทเสร็จนะผมไม่ต้องดันโช้คกลับเรากดคันเร่งแบบนี้ทีหนึ่งนะครับโช้คก็จะดีดเด้งกลับเองโดยอัตโนมัตินั่นเองครับและต้องบอกครับผมว่าไม่ต้องกลัวว่าจะประกอบไม่เป็นครับเพราะเรามีคู่มือให้ด้วยนะผมแบบนี้เลยครับอีกหนึ่งเล่มนะผมนี่ตัว 5,200 นะครับสามารถเปิดอ่านกันได้หรือว่าดูกันได้ครับผมแบบนี้เลยครับและตรงนี้เนี่ยผมเป็นใบอนุญาตครับผมถูกต้องตามกฎหมายครับแบบนี้เลยถังน้ำมันนะผมอีก1แกลลอนนะครับน้ำยา auto lube ครับผม2จังหวะเอาไว้ผสมนะผม25:1นะครับผมต่อการใช้งานนะครับหรือว่า1ฝาครึ่งนะผมต่อ500มิลลิลิตรนะครับอุปกรณ์ต่างๆเราให้มาครบเซตแบบนี้เลยครับนี่ toolkit นะผมข้างในอย่างดีครับผมไขควงต่างๆประแจต่างๆในนี้มีหมดครับ แรงจัดนะผม 5,200 สีแดงเข้มๆแบบนี้นะครับผมบอกเลยต้องจัดกันแล้วนะครับผมใครที่ถามหาอยู่หรือรออยู่ตอนนี้ของเข้ามาแล้วผมปักตะกร้าไว้ซ้ายล่างแล้วครับผมจัดได้เลย
Dragonfly อุปกรณ์การเกษตรต้อง Dragonfly